เข้าสวนค่ะ เข้าสวน ต้นตาล
ทำไมเป็นสีนี้
ฮะ
ทำไมมันเป็นสีนี้
ต้นตาลก็เป็นสีนี้แหละลูก
ต้นตาล
น่าจะใช่
นึกว่าต้นปาล์ม
ไม่ใช่ ต้นปาล์มไม่ใช่อย่างนี้
ต้นมักง่าย
อืม
นี่
มันออกลูกเปล่าไม่รู้นะ
บ่เคยเห็นจักเที่ยเบิ่งบ่เป็น
ไม่มีลูกแล้วมะนาวเรา หมดเวลาของเขาแล้ว ไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่ เดี๋ยวปีนี้จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้ ปกติไม่ได้หมดง่ายเนาะ มะนาว ต้นมะนาวสี แถวบ้าน ภาคอีสานเรียกมะนาวสี แต่ว่า อันต่างประเทศเขาน่าจะเรียกเลมอนนะ แต่ว่ามันไม่มีลูกแล้วค่ะตอนนี้ นี่ก็ต้นลิ้นจี่ ปีนี้ไม่ออกลูกเลย
ปีก่อน
<laughs> สองปีแล้วไม่มีลูก
ปีนี้ ปีนี้รอลุ้น
เราไม่ได้มาดูด้วยแหละ อืม
ร้องเพลงแมวให้ฟังหน่อย อืมเนาะ
ร้องเพลงอะไรมาเนี่ย
ไม่เป็นละไปอ่าเสียบปาก
ใบยางก็เหลืองมาก เพราะว่ามันจะหล่นใบหมดแล้วค่ะ ยางก็ไม่ค่อยออกแล้ว น้ำแห้งค่ะ แห้งมาก จนกว่าจะถึงนู่นแหละ พฤษภานะคะ ถึงจะมีน้ำฝนตก รอน้ำ รอฝนอย่างเดียว รอแต่น้ำฝน แห้งแล้งค่ะ เพราะว่ามันแห้ง มันแล้ง เป็นช่วงหน้าแล้ง บรรยากาศตอนค่ำๆอยู่ไร่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที แวะมาดูนะคะ แวะมาดูทางนี้เพราะไม่ค่อยได้เข้ามา ปกติทางนี้จะเป็นอันป่าต้นกล้วยค่ะ ปลูกกล้วย แม่ย่าเพิ่นปลูกกล้วยไว้หลาย ตอนเรายังอยู่นั่นค่ะ ตอนนี้ก็มีแต่ลูกหลานดูแล ไม่มีเวลาก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยขาดนะคะ กล้วยอ่ะ อยู่บ้านอ่ะ ได้ขายพร้อม แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว อยู่นาก็อีกที่หนึ่งนะคะ ปู่เพิ่นปลูกไว้กับน้องชาย ที่ไร
เออนึ่งไปก่อนไปก่อนไปก่อน บ๊ายบาย
แค่นี้นะคะ ไป จบไลฟ์ค่ะ จบคลิปนะคะ ค่ำแล้วกลับบ้านค่ะ มาหยอดน้ำกรด สวัสดีนะคะ